สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกประวัติของดอยอินทนนท์นะคะ ดอยอินทนนท์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ดอยอินทนนท์เดิมชื่อดอยหลวงหรือดอยอ่างกา คำว่าดอยหลวงหมายถึงภูเขาสูงใหญ่ ส่วนดอยอ่างกา นั้นมีเรื่องเล่ากันว่าห่างจากดอยอินทนนท์ไปทางทิศตะวันตกประมาณ สามร้อย เมตร มีหนองน้ำ แต่ก่อนมีนกกาไปเล่นน้ำกันมากมาย จึงเรียกว่าดอยอ่างกา ต่อมาในสมัยพระเจ้าอินทรวิชยานนท์ เป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระองค์มีความหวงแหนป่าไม้มาก โดยเฉพาะดอยหลวงแห่งนี้ จึงได้รับสั่งไว้ว่าหากพระองค์ถึงแก่พิราลัยแล้ว ให้นำพระอังคารของพระองค์มาไว้ ณ ยอดดอยหลวงด้วย ครั้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระเจ้าอินทรวิชยานนท์ถึงแก่พิราลัย ราชธิดาคือ เจ้าดารารัศมี ชายาในรัชกาลที่ห้า จึงได้อัญเชิญพระอังคารของพระเจ้าอินทรวิชยานนท์มาประดิษฐานณพระสถูปบนยอดดอยหลวงเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของชาวเขาและประชาชนทั่วไป ดอยหลวงหรือดอยอ่างกาจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นดอยอินทนนท์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ดอยอินทนนท์สูงจากระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร มีสภาพภูมิประเทศและสภาพป่าที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นป่าดงดิบ ป่าสน ป่าเบญจพรรณ ส่วนสภาพภูมิอากาศนั้นมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในฤดูหนาวจะมีหมอกปกคลุมเกือบทั้งวัน และในตอนเช้าตรู่อาจเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งที่สร้างความฮือฮาในหมู่นักท่องเที่ยวเป็นประจำในทุกฤดูหนาว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ